สำหรับกุศลนะครับประจำตัวของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับนะมาฟังกันนะครับ อาจารย์ก็แบ่งเป็นสามช่วงเนาะก็คือผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะครับแล้วก็ผู้ที่เกิดวันเสาร์ระหว่างวันที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบนะครับแล้วก็ผู้ที่เกิดวันเสาร์ระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงสามสิบเอ็ดนะครับก็จะแบ่งเป็นช่วงๆตอนๆไปนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะ ช่วง วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบนะครับนะแนะนำให้กราบไหว้บูชาพระ ป่า นะเขาเรียกว่าปางป่าเลไลนะครับนะที่วัดใกล้บ้านนะครับแล้วก็พึงขอพรจากท่านเป็นนิจนะครับจะเกิดอานิสงส์มากนะครับบางคนบอกโอ้โหไม่ไม่ ไม่มีแถวบ้านเลยจะ โหลดรูปปริ้นรูปแล้วก็มาตั้งจิตก็ยังได้อยู่นะครับแล้วก็น้อมถวายด้วยพวงมาลัยดอกมะลินะเออแล้วก็เน้นการสวดมนต์ประจำอย่าให้ได้ขาดนะครับ ถัดมาสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับระหว่างวันที่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบนะครับเน้นปล่อยสัตว์เนี่ยนะ เช่นนก เช่นปลานะครับนะช่วยชีวิตสัตว์ใกล้ตายนะครับหรือว่าไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับซื้อปลาที่กำลังจะโดนฆ่าที่ตลาดมาปล่อยนะครับอานิสงส์จะแรงมากช่วยให้คุณรอดพ้นจากวิกฤตการณ์ต่างๆได้นะสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิมเพื่อขอพรนะครับที่เราไปวัดไปโรงจุงโรงเจเจอนะองค์เจ้าแม่กวนอิมก็ขอพรจากท่านตั้งสติตั้งจิตขอพรจากท่านได้อยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด นะครับนะเขาบอกว่าสรงน้ำพระพุทธรูปที่บ้านนะด้วยดอกมะลินะครับถวายด้วยดอกมะลิตามด้วยการสักการะนะศาลหลักเมืองเป็นประจำนะเขาเรียกว่าประจำจังหวัดของท่านแหละอยู่จังหวัดไหนก็ไปสักการะนะครับนะตามที่ใกล้ตัวท่านนะครับปิดทองที่เสาหลักเมือง อธิษฐานขอพรชีวิตจะมีแต่ความสุขความสมหวังตลอดทั้งปีนะครับอ้าวยังไงก็ขอให้คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยเฮงๆรวยๆนะทุกช่วงวันเลยทีเดียวนะครับขอบคุณที่ตามรับฟังคลิปครับผม